แรนดอมคุณรักเขาหรือเขารักคุณนะคะ กด5ปุ่มด้านข้างเพื่อเป็นค่าครูให้กับแพนด้วยนะคะ King of Pentacles เขาเป็นคนที่ช้านะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินมังกรกันพฤษภก็ได้ แต่ถ้าไม่ใช่แต่เรื่องตรงก็ฟังต่อ กว่าเขาจะตัดสินใจทำอะไรอ่ะค่อนข้างนาน แล้วก็มีความทะนงตัวเองด้วย ว่าอยู่ได้คนเดียว ไม่ได้ต้องการอะไรใครมากมายเยอะแยะวุ่นวาย Ace of Wands คุณเป็นคนที่น่ารักสวยนะคะ คุณเห็นคุณค่า ของทุกๆอย่างของทุกๆคนนะคะ ก็ดูอย่างดอกกุหลาบเนี่ยมัน อยู่ในหนังสือก็คือดอกกุหลาบแห้ง พอคุณหยิบขึ้นมา คุณก็ดูแล้วคุณก็ใส่ใจจนกระทั่งดอกกุหลาบนั้นมีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนั่นแสดงว่าคุณรู้จักการเยียวยา รู้จักการ ที่ดูแลเอาใจใส่นะคะ มันก็เลยทำให้ทุกอย่างกลับขึ้นมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง มีความสุขอีกครั้งหนึ่ง หรือคุณนั่นแหละที่เข้าไปในชีวิตเขาแล้วทำให้เขาอะ เริ่มรู้สึกว่า ชีวิตเขาอะมันคงจะไม่เหมือนอย่างแต่ก่อนนี้แหละเนี่ยไง จากที่มันถล่มทลายเขาอาจจะไปเจอเรื่องอะไรที่มันไม่ดีมา แล้วคุณมาเปลี่ยนให้เขา มีความหวังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง Page of Cups ก็ต้องบอกว่าคุณรู้สึกมีใจให้กับเขานั่นแหละ คุณถึงได้พยายามที่จะเยียวยาดูแลเขา 1คือรู้สึกสงสารเขาในเบื้องแรก 2 ผูกพัน 3 กลายเป็นความชอบแล้วก็ความรัก ส่วนตัวเขาอะ แรกๆเขาก็ยังไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร ว่าคุณอะแค่รู้สึกเขาเป็นเพื่อนหรือคุณแค่สงสารเขาหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่พอเวลายิ่งนานไปนานไปเนี่ย ความผูกพันอะมันก็เริ่มเกิดขึ้นเรื่อยๆ จนเขามองว่าคุณคือคนที่ดีอะในชีวิตของเขาเลยอะ เขาไม่เคยพบเจอใครที่ดีกับเขาได้ขนาดนี้เลย ไพ่เดทเกิดขึ้นเนี่ยนั่นแสดงว่าตัวเขาอะผ่านช่วงเลวร้ายในชีวิตมาได้ก็เพราะคุณ เพราะฉะนั้นเข้าคอนเทนต์ เขารู้สึกว่าคุณอะเป็นของที่มีค่า แล้วก็เป็นของที่เขาจะต้องทนุถนอม ถึงแม้ว่ามันจะต้องใช้เวลาก็เถอะ แต่เขาจะรอคอยวันนั้น วันที่จะได้อยู่เคียงข้างกับคุณแบบเนี้ย นั่นแสดงว่าวันที่เขาจะต้องมีอะไรที่ดูแลคุณได้ คุณก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันนานนะ คุณรอจนผมยาวขนาดเนี้ย แล้วคุณก็รู้สึกอีกว่าหรือว่าคุณจะต้องอยู่เหงาๆคนเดียวแบบเนี้ยไปตลอดหรือเปล่านะคะ โดยสรุปแล้วอะ ทั้งสองคนคิดในรูปแบบเดียวกัน ก็คือต่างคนต่างรัก แล้วก็มีใจให้กันและกัน ไม่ต้องกลัวไปเลย การที่อยู่คนเดียวเนี่ยนะมันมีความสุขในรูปแบบหนึ่งแต่มันไม่ใช่สรุปแล้วอะคุณก็เป็นคนที่เขาอะต้องการที่จะ ให้เป็นคนรักเขารักคุณ